สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็ยังอยู่ที่เมืองญาจางกันเหมือนเดิมค่ะ เราจะพาเพื่อนๆไปเกาะ Vinpearl Harbour กันค่ะ ทริปเวียดนามใต้ในครั้งนี้นะคะ บอกเลยค่ะว่าเป็นทริปที่สนุกมากๆ แล้วก็ไปกับคนขับรถคุณไรอันเนี่ยนะคะ เขาเป็นทั้งไกด์ทั้งคนขับรถที่บริการดีมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวยังไงจะขอแนะนำติด contact ให้เพื่อนๆนะคะสำหรับคนไหนที่สนใจมาดาลัดญาจางโฮจิมินห์นะคะ ติดต่อคุณไรอันได้เลยนะคะ จากที่พักนะคะที่เราจะไปขึ้น cable car ไป Vinpearl Harbour เนี่ยใช้เวลาไม่นานเลยค่ะ แค่ 10 นาทีก็ถึงแล้วค่ะ
โอเค 4 o'clock นะ Yeah, โอเค ค่ะ ตอนนี้เราก็มาถึงอุ้ย ตอนนี้เรามาถึงที่จะขึ้น cable car ไปยัง ที่นี่นะคะ ที่ Vinpearl แดดจ้ามากก็เลยต้องใส่แว่น ตอนนี้ก็กี่โมงเนี่ย 8 โมง นั่งรถมาไม่ไกล จากโรงแรมนะคะ นี่นะคะเราซื้อตั๋วผ่านออนไลน์ โดยซื้อกับ trip.com นะคะ หรือจะซื้อกับ Klook ก็ได้ค่ะ ก็จะเดินวนไปวนมาอยู่เนี่ยแหละ ดีนะ ก็ ถ้าที่แรกบอกว่าให้เขามารับ 8:30 คิดว่าคนน่าจะเยอะน่าดู เพราะว่าจากเมื่อวานที่ไป ที่กินอาหารเย็น แล้วเดินเที่ยวแบบแถวยาจางอ่ะ แลดูคนจะเยอะ ก็เลยคิดว่าเรามาเร็วดีกว่า แต่นี่นะคะ ก่อนจะเข้าข้างใน เช็คกระเป๋าก่อนนะคะ เมื่อตะกี้ ก็ถือว่าเป็นในส่วนของความปลอดภัยเนาะ เราเดินไม่ผิดใช่ไหม หรือมันเดินได้สองทาง
ฝั่งนั้นมันช่องที่สองไง
นะคะ เราซื้อตั๋วผ่านออนไลน์มาก็จะสแกน QR code ด้านนี้นะคะ
ไม่สแกน รู้ป่ะ โอเค
โอเค สไลด์ yeah โอเค thank you <laughs> อ้าว รู้เหรอ <laughs> โอเค มาแล้วค่ะ เข้ามาด้านในแล้วนะคะ ก็คือถ้ามาเนี่ยซื้อตั๋ว แบบออนไลน์สะดวกดีไม่ต้องมาต่อคิวซื้อตั๋ว หน้างานนะ โอเค ไปกันจ้า เย้ ได้ขึ้นมาแล้ว ใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย ตอนนี้เราขึ้นมายัง cable car แล้วนะคะ ห้องใหญ่มาก เตรียมตัวจะออกแล้ว
Откуда вы?
ไปเลย
Новосибирск. А что делал? Вы с какого города?
ไปจ้า
А вы соседи, Новосибирск.
นี่นะคะ ตอนนี้เราก็ได้แบบว่าออกมาแล้วค่ะสำหรับคนไหนนะคะที่แบบว่าไม่ได้นั่ง cable car นะคะ ก็จะมีตัวเลือกก็คือนั่งเรือค่ะสปีดโบ๊ทไปยังเกาะด้านนู้นนะคะ มีสองทางก็คือทางเรือกับ cable car แบบที่เรานั่ง ควรจะเอาแว่นตากันแดดมาด้วยนะ แดดเปรี้ยงมากอะ โอ้ยมันโคลงเคงอ่ะ คือตอนนี้แบบว่าลมมันพัดนะ มันก็โค้งไปโค้งมาก็เสียวอยู่เหมือนกัน นะคะ คือเวียดนามนี่ทำถึงจริงๆนะคะว่าไอ้ cable car เนี่ยมีทุกที่ค่ะ มีทุกที่จริงๆ ตอนนี้เราไปเก็บเวียดนามกลาง เวียดนามใต้ละ เหลือเวียดนามเหนือนะคะ นี่นะคะ นั่งมาไม่นานก็ใกล้จะถึงแล้วนะ ถึงแล้วจ้า ใช้เวลาไม่นานนะคะ ไม่ถึง10 นาทีเนาะโอ้ยถึงแล้วค่ะ ลงจ้า ลงจ้า เย้ ถึงแล้ว ตอนนี้อาจจะเป็นช่วงที่ยังแบบเช้าอยู่นะคะ ก็ร้านค้าอะไรต่างๆ ก็ยังออกมากันไม่หมดนะคะ ก็คือภายในเนี้ย เขาก็จะสร้างอาคารแบบสไตล์ยุโรป ให้แบบว่า มีสีสันสวยงามถ่ายรูปได้ แล้วก็ตามอาคารเหล่านี้นะคะ ทั้งสองฝั่งเนี่ยก็จะเป็นร้านขายของขายอาหารนะคะ นี่คือแหล่งดูดเงินดีๆนี่เองล่ะค่ะ <laughs> แล้วก็จะมีจุดถ่ายรูปสวยๆนะคะ ให้นักท่องเที่ยวได้ถ่ายรูป ก็คือเหมาะสำหรับสายถ่ายรูปอะค่ะ ถ้าใครชอบถ่ายรูปก็บอกเลยที่นี่ก็เป็นอีกที่หนึ่งนะคะ แล้วก็ วันนี้แดดดีก็แดดดีก็ดี เพราะว่าถ่ายรูปแล้วออกมาสวยดี นอกจากจะมีแบบพวกนี้แล้วก็จะมีเราซื้อแบบมาแบบบุฟเฟ่นะคะ ตอน 11 โมงเดี๋ยวเราจะไปกินบุฟเฟ่กัน แล้วก็ในช่วงกลางคืน ตั๋วเนี่ยมันจะรวมไอ้นี่ไปแล้ว ก็คือจะมีการแสดงนะคะ ตอนประมาณ ทุ่มครึ่งหรือยังไงเนี่ยแหละไม่มั่นใจ เราคงอยู่ไม่ถึงหรอกค่ะ โอเค เดี๋ยวเราก็จะพาดูกันไปเรื่อยๆนะว่าที่เนี่ยมันมีอะไรกันบ้าง นี่นะคะเราเข้าประตู Vinpearl เมื่อกี้ที่ถ่ายไปนะคะ ประตูไปสู่อย่าง Vinpearl นะคะ ก็จะเช็คตั๋วอีกรอบนึงนะคะ ด้านนี้
Đi xem bữa chủ nhật. Rồi táo thứ hai đi vô, táo thứ hai đi vô đấy.
Bao nhiêu người anh? Đang đi bao nhiêu mấy người?
Ừ.
Two people. Yeah, two people.
Thua.
นะคะ ก็คืออันนี้เขาจะต่อแถวไปเล่น zipline กันนะคะ ส่วนตรงนี้ เราจะมาเล่นนี่ roller coaster นะคะ นางติดใจค่ะ โอ้โห ไม่มีคน คนเพียบ
เอาผิดว่ะ
โอ้โห คนเพียบเลยนะคะ ยังไงก็ต้องรอ
โอ้ยเวลาเยอะ
<laughs> ให้ดูผู้คนนะคะ
Nắng nóng lâu lắm.
นางชอบ นางชอบเลย นางขอมาซ้ำอีก แต่ที่นี่อาจจะไม่ได้หวาดเสียวเท่ากับที่ดาลัดนะคะ
One hour later.
ตอนนี้นะคะ ก็เดี๋ยวเราก็กำลังจะขึ้นไปยังเครื่องเล่น roller coaster นะคะ หลังจากที่รอคอยมาชั่วโมงครึ่ง ยาวนานมากจริงๆนะคะ แต่นี่ แต่คนอยากเล่นอยู่นี่ นานเท่าไหร่เขาก็รอครึ่งวันละ
ถูกไหม
ตอนนี้ก็ขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็รอคิวที่จะไปกันค่ะ ก็ไม่รู้ว่า ที่ Vinpearl เนี่ย จะสนุกเท่ากับดาลัดหรือเปล่านะคะ แต่ว่าคือดาลัดเนี่ยมันยาวที่สุดละ
Hello, xin chào. Hiện tại đó là mình chạy tự động chị lắm.
ไทยแลนด์นะ
Thái Lan á.
โอเค bye ไปค่ะ เขาบอกที่นี่มันเป็นแบบ automatic ก็ปล่อยไปตามธรรมชาติ หลังจากที่คอยมาชั่วโมงครึ่ง มันนานเหลือเกิน
ไม่ต้องเบรกใช่ไหม automatic ใช่ไหม
เออเขาบอก automatic อะโอ้ย
โอ้อย่างนี้มันก็ไม่มันนั่นเลย
โอ้ย ร้อนเปี้ยง อันนี้ขึ้นเนินนะคะ พร้อมจะลงเนินแล้ว จะเสียวไหมมาดูกัน อ้าว ยังไม่ลงเนินเลยอ่ะ ดูดิ
Roller coaster ที่ Vinpearl นะคะ เขาจะขึ้นจากข้างล่าง ไปสู่ข้างบนนะคะ ที่เขียนไกลลิบๆนั่นนะคะ จะแตกต่างจากดาลัดนะคะ ดาลัดจะขึ้นข้างบนนะคะ แล้วเขาก็จะลงมาสู่ข้างล่างค่ะ อันนี้ก็เป็นระยะทางที่ไกลพอสมควรนะคะสำหรับจะไปถึงจุดหมายที่
นั่นขากลับแล้วเหรอ
จะปล่อยลงมานะคะ
Apply the entrance carefully. Children under 1 meter tall may not use. People with high blood pressure.
ไปหรือยังจ๊ะ ตรงนี้เหรอ
ไม่รู้ให้บอกแล้ว
โอ้ถือทั้งสองอย่างเลย ไปกันจ้า ทีนี้ได้พบกับความเสียวแล้ว โอ้ยเบรกอีกแล้วเองเบรกเบรก โอ้ยไป เบรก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  นี่เห็นเกาะด้วย นี่ทางเดินอุ้ยกบเบรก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  หมดมูดเลย นี่ด้านนู้นนะคะ ซ้ายมือเป็นทะเลจ้า แล้วที่เห็นข้างหน้าไกลๆก็เป็นชิงช้าสวรรค์ เสียได้แป๊บเดียวเขาเบรกอะ ไม่หนุกเลย เขาเบรกอีกแล้วอ่ะ มีใครตามหลังเรามาบ้างวะ เบรกอีกแล้วอ่ะเบรกเบรกเบรก ทำไมนางเบรกบ่อยจังเลย ตายแล้วแกเบรกก่อนไหมคะ
ผู้ชาย
ไม่ใช่เบรกก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยไปมันไม่มีใครตามมาใช่ไหม มีปะ
ไม่มี
เออ โอเคไปกันค่ะ ถ้ามีคนอยู่ข้างหน้าพร้อมเบรกมันไม่สนุกนะ เบรกเบรก เบรกเบรกโอ้ยสายให้นางมาก่อนแล้วนะเนี่ย โอ้ยตายไม่งั้นมันก็สไลด์ไปโน่นเลยอ่ะ stop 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 เบรกตัวโก่งเลยอันนี้ โอ้ย ไม่สนุกอีกแล้วอ่ะ โอเค เสร็จสิ้นการรอคอยแล้วก็ได้เล่น แต่ก็ไม่สมใจอยากเท่าไหร่นะ คือมันน่าจะเสียวกว่านี้ คือมันก็เสียวแหละถ้าไม่มีแบบว่าคนข้างหน้าคอยเบรกนะคะ มันเลยไม่ต่อเนื่อง ถ้าใครมาก็หมวกแว่นกันแดดครีมกันแดดต้องเข้านะ ร้อนมาก โอเค เดี๋ยวเราไปสถานที่ใหม่กันนะคะ เดี๋ยวเราจองแบบมาแบบกินบุฟเฟ่นะคะ เอ้า มาจากไหนคะเนี่ย เขาก็แซงเป็นเหมือนกันนะฮะ
เขาเรียกว่าโคตรเนี่ย
คือ ต้องโชว์ตั๋วก่อน อ๋อ โอเค thanks นี่นะคะ ก็มากินบุฟเฟ่ ก็คือบุฟเฟ่เคยไปกินที่ดานังมาแล้ว คนแม่งโคตรเยอะอ่ะ ปุบปับปุบปับเลย ต้องรีบมากินก่อน ก็ตอนนี้ 11 โมงป่ะ
เออ11:10
11:10 กินได้เลยใช่ไหม
นี่ก็เนี่ยเขาซัดกันแล้ว
โอเค <laughs> เดี๋ยวมาดูอาหารบุฟเฟ่ที่นี่กันนะคะ ตอนนี้นะคะ เราก็ตักอาหารมาเรียบร้อยแล้วนี่ก็คือบรรยากาศภายในด้านในนะคะ ตอนนี้ก็ผู้คนยังไม่เยอะอยู่นะ ก็เริ่มทยอยเข้ามา ก็มีอาหารหลากหลายอยู่เหมือนกัน ไม่ต่างจากที่ว่าบาน่าฮิลที่เราไปกันมานะคะ นี่อันนี้เราตักมาแบบว่าเนื้อเน็ตๆเลย กับบรรยากาศสวยๆด้านนี้นะคะ นี่ ก็จะเป็นวิวทะเล นะคะ ร้อนมาก แล้วกินกับอะไรเนี่ย เดี๋ยวกินอาหารกลางวันเสร็จเราจะไปกันต่อนะคะ เพราะว่าครึ่งวันแล้วเพิ่งจะได้อย่างเดียวเองอะยังมีอีกเยอะนะคะที่นี่
มานี้ด้วย
ที่นี่ก็เปิด 8 โมงถึง 2 ทุ่มนะคะ แต่คือน่าจะกลับได้หลังจากนั้นนะหมายถึงว่า 2 ทุ่มนี้คือกระเช้ามาเนี่ย คือแบบปิดแล้ว เพราะว่าการแสดงมันถึง 2 ทุ่ม 15ในตั๋วนี้ก็คือจะรวมไปด้วยนะการแสดงดูฟรี โอเค เดี๋ยวยังไง หลังจากกินข้าวเสร็จจะพาไปไหน เดี๋ยวรอนะ รอ
Vinpearl Harbour แห่งนี้นะคะก็มีกิจกรรมมากมายเลยค่ะ อันนี้นะคะเราก็เดินมาเจอกับรถบัมป์ค่ะ เพื่อนๆคนไหนนะคะที่อยากจะเล่นก็สามารถที่จะไปเล่นได้เลยนะคะ กิจกรรมถัดมานะคะที่เราได้เข้าร่วมนะคะนั่นก็คือการไปดู
ฮะ What happened?
ภาพยนตร์ 5D ค่ะ
ตอนนี้เราเข้ามาดู 5D ด้านในนี้นะคะ
Có phải là ông không, nhà ảo thuật gia? Cuối cùng nó cũng hoạt động rồi sao?
เราจะฟังออกไหมอะภาษาเวียดนามอะ
Buổi tối, rạp hát đều chật kín khán giả. Họ rất thích tiết mục ảo thuật của ông ấy.
เราก็เดานะคะว่าตอนนี้นะคะก่อนที่จะไปดูภาพยนตร์ 5D ก็จะเป็นในช่วงของการแนะนำนะคะ ก็จะมีเจ้าตัวสีม่วงๆนี้นะคะก็จะคอยพูดคำแนะนำให้ฟังค่ะ
Rồi bên trong tụi em có 3 line, mỗi line không quá 12 khách ạ. Gia đình với nhau mình nắm tay lại đứng gần nhau. 36 người chơi cùng một lúc không chen giúp em nha. Có ai đi bố không ạ?
ในการเข้าชม 5D นะคะเขาก็จะไม่ให้ถ่ายอะไรเลยนะคะ
เอา
<laughs> เสร็จสิ้นนะคะของการดู
โอ้ยจะไปเจอของเล่นไม้
5 ใช่ ที่เสร็จสิ้นของการดู 5D นะคะ ก็คือเป็นแบบว่าเหมือนเราอยู่ในโลกของความเป็นจริงแบบ โอ้โห กูกรี๊ดอยู่คนเดียวอ่ะ มันตื่นเต้นมาก คือเหมือนแบบว่าเราจะบินแล้วก็ลงจากอวกาศจริงๆอ่ะ โอ้โห คือเขาในนั้นก็จะเป็นแบบไปพาไปทั่วโลกนะคะ โคตรตื่นเต้นอ่ะ กูแหกปากเสียงดังมาก เฮ้ย มันเพียงแค่ไม่กี่นาทีนะคะ แต่มันก็โคตรสนุกเลยค่ะ ที่นี่นะคะ ใครจะมาพัก ที่ Vinpearl เป็นแบบ โรงแรมก็มีนะคะ อยู่ด้านนู้นค่ะ ชายหาดสวยมากๆเลยนะคะ ก็จะสงวนอยู่ในราคาประมาณ 5,000 หรือ 6,000 บาทต่อคืนเนี่ย ถ้าจำไม่ผิดนะ เข้าไปดู โดม มันจะมีโดมกระบองเพชรแล้วก็โดมต้นเบาบับนะคะ
นอกจากโดมกระบองเพชรที่บอกไปเมื่อสักครู่นะคะ ที่นี่ก็ยังมีโดมอื่นๆอีกมากมายเลยค่ะ เรามาดูโดมแรกกันค่ะ โดมนี้นะคะก็จะเป็นเกี่ยวกับดอกไม้เมืองหนาวนะคะ อันนี้เป็นดอกไม้ที่ควบคุมอุณหภูมิอยู่ในโดมเนี่ยนะคะ บอกเลยนะคะว่าเขาจัดได้สวยงามมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปชมความสวยความงามของดอกไม้ในโดมนี้กันค่ะ
ตอนนี้เราก็มาอีกโดมหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นโดมเกี่ยวกับ พืชพันธุ์ทะเลทรายก็จะเป็นพวกแคคตัส นะคะ ห้องนี้ก็จะควบคุมอากาศโดยการทำให้มันร้อนนะคะ เปิดโล่งเมื่อกี้แบบควบคุมให้มันเย็น แล้วก็ จุดที่ไคลแม็กซ์ของที่นี่ก็คือ ของโดมอันนี้ก็คือต้นเบาบับนั่นเองค่ะ ที่ตอนนั้นดูของฮลุนนะไปที่มาดากัสการ์นี่อันนี้ไม่ต้องไปมาดากัสการ์ก็เห็นแล้ว เนี่ยค่ะ ต้นเบาบับต้นเบาบับ นี่ เห็นไหมต้นเบาบับนี่ต้นเบาบับ กำลังออกดอกเลย เดี๋ยวจะต้องถ่ายรูปกับต้นเบาบับ ตอนนี้เหงื่อท่วมตัวไปหมดละ
โดมถัดมานะคะก็จะเป็นโดมเกี่ยวกับผีเสื้อค่ะ เขาก็จะมีตัวอย่างผีเสื้อให้เราได้ดูแบบนี้นะคะ และภายในนะคะก็จะมีผีเสื้อตัวจริงด้วยค่ะ ซึ่งในนี้ก็จะปลูกต้นไม้ที่จะเป็นเกสรให้กับผีเสื้อนะคะ นอกจากจะมีเกสรดอกไม้แบบนี้แล้ว เขาก็ยังจะจัดถาดเป็นแบบว่าน้ำหวานแบบนี้ให้ด้วยนะคะ ยังไม่หมดนะคะที่นี่โดมต้นไม้ โดมนี้ก็เป็นโดมที่เกี่ยวกับสับปะรดสีนะคะ เขาก็มีการตกแต่งจัดสถานที่อย่างสวยงามนะคะสำหรับที่ใครมาแล้วก็ถ่ายรูปได้ทุกจุดทุกมุมเลยค่ะ โดมสุดท้ายนะคะที่จะพาเพื่อนๆมาเที่ยวชมกันนะคะ นั่นก็คือ ตระกูลเฟิร์นค่ะ ภายในโดมแห่งนี้นะคะ เขาก็จะจัดตกแต่งเฟิร์นกับกล้วยไม้นานาพันธุ์อย่างสวยงามเลยนะคะ เข้ามาด้านในเนี่ยก็จะมีความสดชื่นชุ่มชื้นนะคะ เพราะภายในเนี่ยเขาก็จะปล่อยละอองน้ำให้แก่เฟิร์นต่างๆค่ะ กิจกรรมถัดมานะคะก็จะพาเพื่อนๆมาให้อาหารปลาคาร์ฟด้านนี้กันค่ะ ปลาเยอะมากๆเลยนะคะ
แต่ตอนนี้นะคะเราจะไปขึ้น
Sao đâu?
อะไรนะชิงช้าสวรรค์ที่ใหญ่ใหญ่ดูวิวที่
Chả khách gì?
Vinpearl กันนะคะ
Ông bên xe sao đâu? À dạ dạ rồi.
Two.
Two, yeah, I can take this one.
ไปกันจ้าโอ้ยแอร์เย็นอยู่ แล้วเขาให้นั่งอย่างนี้ แขกใครแขกมันเนี่ย เพราะว่ามันไม่ได้เยอะ ตอนนี้เราก็เข้ามาในนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปชมเมือง Vinpearl ด้านบนนะคะ แบตก็จะหมด นี่นะคะเราก็ขึ้นมาสูงได้ระดับหนึ่งแล้วนะ มันก็จะมาของมันเรื่อยๆนะคะ เราสามารถที่จะเห็นเกาะ Vinpearl รอบๆเลยนะคะ ว่าข้างล่างเนี่ยเป็นอะไรเครื่องเล่นอะไรตรงไหนมีอะไรบ้างนะคะ ก็ถือว่ามานั่งชิงช้าสวรรค์ชม top view เนาะด้านบน
หลังจากที่พาเพื่อนๆดูวิวด้านบนของ Vinpearl Harbour แห่งนี้แล้วนะคะ ตอนนี้นะคะเรามาอยู่ที่สวนสัตว์ค่ะ ที่นี่นอกจากจะมีเรื่องของพืชพันธุ์ต่างๆนะคะ ก็ยังมีสวนสัตว์ให้เราได้เข้าชมค่ะ ตรงนี้ที่เราเห็นนะคะ ก็จะเป็นนกฟลามิงโกสีชมพูตัวสวยๆด้านนี้เลยค่ะ ถัดมาก็จะเป็นค่างแว่นนะคะ ตอนนี้นะคะเขาก็โชว์ลีลากายกรรมนะคะ ให้เราได้ดูกันนะคะ ซึ่งระหว่างที่นั่งสังเกตนะเขาก็จะออกมาแบบว่าโชว์ลีลาอย่างเงี้ยเป็นระยะระยะนะคะ สวนสัตว์ที่นี่นะคะก็จะมีหลากหลายสัตว์นานาพันธุ์ด้วยกันนะคะ ตรงนี้นะคะที่พาเพื่อนๆมาก็จะเป็นลิงตูดแดงๆนี่แหละค่ะ เราจำไม่ได้แล้วค่ะว่าเขามีชื่อว่าอะไรนะคะ ถัดมานะคะก็จะเป็นจีราฟกับม้าลายค่ะ ใครนะคะที่พาเด็กๆมาที่ Vinpearl Harbour แห่งนี้นะคะ บอกเลยว่าคุ้มมากๆเลยค่ะ เพราะว่ามีสถานที่ที่ค่อนหลากหลายนะคะ แล้วก็พาเด็กๆมาชื่นชมกับสัตว์นานาพันธุ์แบบนี้ได้เลยนะคะ
มีกินอะไรอ่ะ
ที่เห็นนี่ก็เป็นการแสดงของนักแสดงที่เกาะ Vinpearl Harbour ค่ะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นด้านหน้าปราสาทที่เราเข้าประตู Vinpearl มาตั้งแต่แรกนะ ในช่วงยามเย็นนะคะนักแสดงก็จะมาแสดงโชว์ให้เหล่านักท่องเที่ยวได้ชมกันนะคะ การมาเที่ยว Vinpearl Harbour แห่งนี้นะคะ บอกเลยนะคะว่าวันเดียวไม่เพียงพอค่ะ เพราะว่าเครื่องเล่นกิจกรรมต่างๆเยอะมากค่ะ เรานี่นะคะเดินมาในช่วงประมาณ 5 โมงเย็นแล้วก็คือรู้สึกว่าหมดแรงแล้วค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็เลยเดินทางกลับไปฝั่งญาจางกันต่อค่ะ ก่อนที่จะจบคลิปกันไปนะคะ ก็จะทิ้งภาพบรรยากาศการกินอาหารซีฟู้ดของเราที่ญาจางวันที่ 2 นะคะ ให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะว่าเรากินอะไรสั่งอะไรกันบ้างนะคะ ก็ไม่ได้ present อะไรมากมายนะคะ ก็จะเป็นภาพบรรยากาศของการกิน ร้านนี้ก็ไม่ใช่ร้านเดิมนะ ก็จะเป็นอีกร้านหนึ่งที่อยู่ไม่ไกลจากโรงแรมนะคะ สไตล์ของอาหารนะคะ ในเรื่องของการสั่งในเรื่องของเมนูต่างๆนั้น ก็ค่อนข้างที่จะเหมือนกันนะคะ ราคาก็ไม่แตกต่างกันค่ะ ก็จบกันไปนะคะสำหรับทริปเวียดนามใต้ในครั้งนี้นะคะ ก็อันนี้นะคะดองไว้นานมากๆเลยค่ะ ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะที่ติดตามเรามานะคะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ